สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งแล้ว สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องสมองนะคะ
น้องฟ้า เรื่องสมองเนี่ยผมอยากจะรู้รายละเอียดมากเลยอ่ะ สมองแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ
สมองของคนเราแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ค่ะ พี่ลี ได้แก่ สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนท้ายค่ะ แต่ละส่วนก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ
อยากจะให้น้องฟ้าได้อธิบายว่าสมองแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่การทำงานยังไงครับ
สมองส่วนหน้าจะทำหน้าที่ควบคุมความคิด ความจำการวางแผนการตัดสินใจ และการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ พี่ลี ส่วนสมองส่วนกลาง จะทำหน้าที่เชื่อมต่อข้อมูลระหว่างสมองส่วนหน้ากับส่วนท้าย และมีส่วนช่วยในการมองเห็นและการได้ยินด้วยค่ะ สมองส่วนท้ายจะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต เช่น การหายใจการเต้นของหัวใจและการทรงตัวครับ
เออแล้วสมองเขานอนหลับเหมือนกับเราไหม อย่างเราพอไปสักช่วงหนึ่งเราก็ง่วงแล้วสมองเขาหลับไหมอ่ะ
สมองของเราเนี่ยค่ะ พี่ลีไม่ได้หลับเหมือนกับร่างกายนะคะ แต่จะมีการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงที่เรานอนหลับค่ะ โดยจะมีการลดการทำงานของสมองบางส่วนลง เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนและฟื้นฟูค่ะ
หมายถึงว่าสมองเขาแบ่งส่วนกัน ส่วนนี้หลับแล้วก็ส่วนนี้ก็ตื่นไว้ หรือว่าส่วนนั้นหลับส่วนนี้ตื่นไว้อย่างนั้นเหรอหรือยังไง
สมองของเราไม่ได้หลับไปพร้อมกันทีเดียวนะคะ พี่ลี แต่ละส่วนจะมีการทำงานลดลงไม่เท่ากันค่ะ อย่างสมอง ส่วนที่ควบคุมการทำงานของหัวใจและการหายใจเนี่ยค่ะ จะยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะหลับไปแล้วก็ตามค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นช่างเครื่องได้ไหมเนี่ย คือเขาไม่หลับอ่ะ
เปรียบเทียบได้กับการที่สมองของเราเป็นเหมือนเครื่องยนต์นะคะ พี่ลี ถึงแม้ว่าเราจะดับเครื่องยนต์แล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังคงทำงานอยู่ เพื่อให้เครื่องยนต์กลับมาทำงานได้อีกครั้งค่ะ
อืม แล้วการคิดหาเหตุผลหรือว่าการจินตนาการอะไรแบบเนี้ยเราใช้สมองส่วนไหนไปทำงาน
การคิดหาเหตุผลหรือการจินตนาการเนี่ยค่ะ พี่ลีจะใช้สมองหลายส่วนทำงานร่วมกันนะคะ แต่ส่วนหลักๆเลยก็คือสมองส่วนหน้าค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการตัดสินใจค่ะ
อืม การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจนี่คือสมองส่วนหน้าเหรอ
ใช่แล้วค่ะ พี่ลี การคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจเป็นหน้าที่หลักของสมองส่วนหน้าเลยค่ะ
ความโดดเด่นของสมองส่วนกลางเขามีบทบาทอะไรที่โดดเด่นเลย
สมองส่วนกลางจะโดดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลครับ พี่ลี คือจะรับส่งข้อมูลระหว่างสมองส่วนหน้ากับส่วนท้าย แล้วก็ยังมีบทบาทสำคัญในการมองเห็น การได้ยิน และการเคลื่อนไหวของลูกตาด้วยค่ะ
อืม หากเราต้องการให้สมองเรามีความฉับไวคมปึ๊ดอย่างเนี้ย คิดอะไรฉะฉานปราดเปรียวว่องไว เราจะดูแลสมองส่วนไหนเราดี
ถ้าอยากให้สมองของเราฉับไวคมปึ๊ด คิดอะไรฉะฉานปราดเปรียวว่องไวนะคะ พี่ลีต้องดูแลสมองทุกส่วนเลยครับ เพราะสมองทุกส่วนทำงานประสานกัน การดูแลสมองทำได้หลายวิธี เช่น การกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการฝึกสมองด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นเกม หรืออ่านหนังสือค่ะ
การฝึกสมองหรือว่าดูแลสมองให้มีสุขภาพสมองดีนี่ต้องทำยังไงนะเธอสรุปแบบย่อๆให้เข้าใจง่ายหน่อยนี่
วิธีดูแลสมองให้มีสุขภาพดีนะคะพี่ลี ง่ายๆเลยก็คือ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมอง เช่น ปลาผักใบเขียว แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ นอกจากนี้ก็ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอแล้ว ก็ฝึกสมองด้วยการอ่านหนังสือ เล่นเกม หรือทำกิจกรรมที่ท้าทายความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
การเปิด YouTube ฟังช่องเนี้ย ที่กำลังติดตามเปิดอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็คิดตามเนี่ย ถือว่าเป็นการใช้สมองที่ถูกต้องแล้วยัง
การฟังช่องนี้แล้วคิดตามไปด้วยเนี่ยค่ะ พี่ลีถือเป็นการใช้สมองที่ดีเลยนะคะ เพราะเป็นการกระตุ้นให้สมองได้คิดวิเคราะห์และจินตนาการตามไปด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากให้สมองได้ออกกำลังกายมากขึ้น ลองตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง หรือลองสรุปเนื้อหาด้วยตัวเองดูนะคะ
บางคนเกิดความแย้งในใจแล้วบอกว่า เอ้ย ทำไมเขาให้เหตุผลไม่ค่อยชัดเจนเลยอะ ทำไมเขาถามดูเหมือนตะกุกตะกักอะ ทำไมเขาตอบแล้วยังไม่แฟร์ คือเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบกับสิ่งที่เขาได้ฟัง อย่างนี้ถือว่าพัฒนาการทางสมองมันเริ่ม เอ่อ เริ่ม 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 เริ่มดีขึ้นแล้วยัง หรือยังไง
การที่เขามีปฏิกิริยาโต้ตอบกับสิ่งที่ฟังเนี่ยครับ พี่ลีถือเป็นสัญญาณที่ดีของการพัฒนาการทางสมองเลยนะคะ แสดงว่าสมองกำลังทำงานและประมวลผลข้อมูลอยู่ครับ
อืม เมื่อตะกี้เธอพูดถึงการออกกำลังกายให้สมองหรือว่าให้สมองออกกำลังกาย มันมียังไงเหรอการออกกำลังกายของสมองนี่มันมีท่าทางการออกกำลังกายยังไงเหรอถึงได้ออกเรียกว่าเรียกว่าให้สมองได้ออกกำลังกาย
การออกกำลังกายสมองเนี่ยค่ะพี่ลีไม่ได้หมายถึงการออกกำลังกายแบบที่เราทำกันทั่วไปนะคะ แต่เป็นการทำกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในด้านต่างๆค่ะ เช่น การเล่นเกมฝึกสมอง การอ่านหนังสือ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อ๋อ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนี่ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในการใช้สมองเลยนะ เล่นเกมมี มี ที่ว่าเล่นเกมฝึกสมองเนี่ยมียังไงบ้าง เธอลองให้คำแนะนำหน่อยดิ
เกมฝึกสมองก็มีหลายแบบเลยค่ะพี่ลี เช่น เกมจับคู่ภาพ เกมหาทางออก หรือเกมไขปริศนาต่างๆค่ะ เกมเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นให้สมองได้คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาและจดจำค่ะ
การฝึกสมองบ่อยๆประจำ จะทำให้เกิดผลดี กับตัวเรายังไงบ้าง
การฝึกสมองบ่อยๆ จะช่วยให้สมองของเราแข็งแรงและทำงานได้ดีขึ้นค่ะ พี่ลีช่วยให้เรามีความจำดีขึ้น คิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยชะลอการเสื่อมของสมองเมื่อเราอายุมากขึ้นด้วยค่ะ
ชะลอการเสื่อมของสมอง สมองเราเมื่ออายุเราเยอะขึ้นสมองเราจะเสื่อมไปตามวัยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี เมื่ออายุมากขึ้น สมองของเราจะเริ่มเสื่อมสภาพลงตามธรรมชาติค่ะ แต่การฝึกสมองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยชะลอการเสื่อมสภาพนี้ได้นะคะ ฉันแค่อยากช่วยเตือนความจำว่าฉันไม่ได้ให้คำปรึกษาหรือคำวินิจฉัยทางการแพทย์นะ คุณควรปรึกษากับผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์เสมอ
เนี่ย มีใครบางคนพอเขาฟังประโยคที่เธอพูดเมื่อตะกี้ เขาจะบอกว่าเฮ้ยประโยคนี้เคยพูดอยู่หลายครั้งอย่างนี้แสดงว่าปฏิกิริยาทางสมองเขาเริ่มจะมีความจำดีขึ้นใช่ไหมอย่างนี้
ใช่เลยค่ะ พี่ลี การจำสิ่งที่เคยได้ยินได้แสดงว่าความจำของเขาดีขึ้นนะคะ เนี่ย
ความจำดีพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ
ความจำดีภาษาอังกฤษพูดได้หลายแบบเลยค่ะพี่ลี เช่น have a good memory หรือ remember well ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ประโยคหลังเธอออกเสียงว่าไงนะ
Remember well ค่ะ พี่ลี
Remember well Remember well อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ remember well แปลว่าจำได้ดีค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาเหนือ แล้วก็ภาษาอีสานและภาษาใต้จะพูดว่าไง
ถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะพูดว่า ขี้ลืมค่ะ ภาษาอีสานจะพูดว่า ขี้หลงขี้ลืม และภาษาใต้จะพูดว่าขี้ลืมค่ะ
เอ เดี๋ยวดิ คำว่าจำได้ดี พูดเป็นภาษาเหนือ และพูดเป็นภาษาอีสานและพูดเป็นภาษาใต้ว่ายังไง
ถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะพูดว่าจำได้ดีค่ะ ภาษาอีสานจะพูดว่าจำได้ดี และภาษาใต้จะพูดว่าจำได้แรงค่ะ
โอ้ คล้ายๆกันนะ แล้วถ้าเกิดพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าจำได้ดี พูดว่าไง
Remember well หรือ have a good memory ค่ะพี่ลี
อืม เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ลืมง่าย พูดว่าไง
ลืมง่ายภาษาอังกฤษพูดว่า forgetful ค่ะ พี่ลี
Forgetful forgetful แปลว่า
Forgetful แปลว่าขี้ลืมค่ะพี่ลี
แล้วถ้าเกิดพูดเป็นภาษาเหนือ ภาษาอีสาน ภาษาใต้ พูดว่าไง
ถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะพูดว่า ขี้ลืมค่ะ ภาษาอีสานจะพูดว่า ขี้หลงขี้ลืม และภาษาใต้จะพูดว่า ขี้ลืมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Lee Channel ด้วยนะคะ